สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในเอเฟซัสบทที่สองนะครับข้อหนึ่งถึงข้อที่สามผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสภาพเดิมก่อนได้รับการไถ่บาปนะครับพระคัมภีร์ได้อ่านไว้ว่าท่านตายแล้วโดยการละเมิดและการบาปครั้งเมื่อก่อนท่านเคยประพฤติในการบาปตามวิถีของโลกตามเจ้าแห่งย่านอากาศคือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟังเมื่อก่อนเราทั้งปวงเคยประพฤติเป็นพรรคพวกกับคนเหล่านั้นที่ประพฤติตามตัณหาของเนื้อหนังคือกระทำตามความปรารถนาของเนื้อหนังและความคิดในใจตามสันดานเราจึงเป็นคนควรแก่พระอาชญาเหมือนอย่างคนอื่นในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้สังเกตถึงสภาพเดิมก่อนที่เราจะได้รับการไถ่บาปจากพระเยซูคริสต์กลุ่มคนหนึ่งที่รับการไถ่บาปโดยพระเยซูคริสต์แต่เมื่อก่อนเราเป็นยังไงอันที่หนึ่งครับจิตวิญญาณเราตายไปแล้วเมื่อก่อนจิตวิญญาณเราตายไปแล้วตอนนี้รับการฟื้นขึ้นมาใหม่จากความตายนั้นด้วยฤทธิ์อำนาจแบบเดียวกันที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายในพระคัมภีร์เมื่อกี้เราได้อ่านในเอเฟซัสบทที่หนึ่งไปแล้วนะครับว่าฤทธิ์อำนาจนั้นในข้อยี่สิบเนี่ยพระเยซูคริสต์ทรงทำแบบเดียวกันในการที่พระองค์ให้เราเป็นขึ้นมาจากความตายเหมือนกับที่พระองค์ให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายโดยฤทธิ์อำนาจนั้นขอบคุณพระเจ้าครับจิตวิญญาณเราตายไปแล้วในอดีต ขอบคุณพระเจ้าในสภาพของความตายฝ่ายวิญญาณหมายความว่าเราไม่มีโอกาสจะกลับไปสู่สวรรค์ได้ด้วยกำลังเราเองในฉบับ ที เอ็น ซี วี ใช้คำว่าส่วนท่านทั้งหลายได้ตายแล้วในการล่วงละเมิดและในความบาปแสดงให้เราเห็นถึงผลอันน่ากลัวของความผิดความบาปซึ่งส่งผลกับเราทั้งหลายตั้งแต่มนุษย์คู่แรกได้ทำบาปต่อพระเจ้าเป็นสภาพที่น่าเศร้าถ้าเราไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ เราก็อยู่ในความบาปที่น่าเศร้าประการที่สองครับเคยประพฤติตามวิถีของโลกเมื่อเราเองนั้นได้ทำความผิดความบาป เราเคยประพฤติตามวิถีของโลกซึ่งหมายถึงค่านิยมความคิดของเราเป็นแบบโลกเนื่องจากมนุษย์คู่แรก ค่านิยมของเขาและความคิดของเขานั้นบิดเบี้ยวไปตามลูซิเฟอร์และสมุนของมันวันนี้เรารู้ว่าอิทธิพลของความคิดแบบโลกยังอยู่ครับความยโสซึ่งเป็นบาปแรกของซาตานความโลภซึ่งเป็นบาปแรกของมนุษย์การมุสาซึ่งเป็นบาปที่ซาตานใช้เป็นเครื่องมือการหลอกลวงซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อมนุษย์นั้นตกเป็นทาสของมันดังนั้นเองเราเคยประพฤติตามวิถีของโลกต้องตั้งคำถามตัวเองวันนี้ว่าเดี๋ยวนี้เรายังเป็นวิถีนั้นไหมถ้ายังเป็นอยู่ในวิถีนั้นความยโสก็ดีความโลภการมุสาต้องกลับใจกันแล้วล่ะครับต่อไปครับอันที่สามเคยเป็นพรรคพวกกับโลกใน ที เอ็น ซี วี ใช้คำว่าครั้งหนึ่งเราเคยใช้ชีวิตร่วมกับ พวกนั้นบำเลอตัณหาแห่งวิสัยบาปของเราเมื่อก่อนเราเคยเป็นพรรคพวกของโลกนี้บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับขอพระเจ้าช่วยเหลือเราที่จะไม่ได้ใช้ชีวิตของเราไปขลุกอยู่กับโลกและให้มันมีอิทธิพลเราไม่ได้ออกจากโลกนะครับแต่เราต้องไม่เหมือนโลกเราต้องดำเนินชีวิตแตกต่างจากโลกเราต้องไม่ไปมีส่วนกับกิจการของโลกนะฮะแต่เราต้องอยู่ในโลกนี้แหละครับอันที่สี่ก็คือเคยประพฤติตามความปรารถนาของเนื้อหนังสิ่งที่ซาตานมันทำได้ตั้งแต่ต้นก็คือดึงความต้องการของมนุษย์ออกมาให้ทำตามใจตัวเอง และ ทำตามอะไรครับนอกจากทำตามความคิดของเราความปรารถนาของเนื้อหนังพระคัมภีร์บอกว่าความปรารถนาของเนื้อหนังและความคิดในใจมนุษย์เราเนี่ยนะครับก็มีความคิดในใจและความคิดในใจเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากถ้ามันไม่ถูกรับการชำระโดยพระเยซูคริสต์แคทอลิกได้แปลบอกว่าปฏิบัติตามความต้องการและความคิดโดยธรรมชาติฝ่ายต่ำโอ้แปลไว้น่ากลัวมากนะครับก็คือคนที่คิดทำตามใจตัวเองคือคนฝ่ายต่ำ คนที่ทำตามพระทัยของพระเจ้าคือคนฝ่ายสูงนะครับวันนี้อยู่ฝ่ายต่ำฝ่ายสูงก็รู้กันอันสุดท้ายก็คือสมควรถูกลงพระอาชญาในข้อที่สามที่ใช้คำว่าตามสันดานจึงเป็นคนควรถูกอาชญาแน่นอนครับว่าตามที่พระเจ้าควรจะลงโทษเราเพราะความผิดความบาปของมนุษย์ที่เราทำเนี่ยนะครับเราตายไปแล้วโดนคำสั่งประหารไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่โดยพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงยกพระอาชญานั้นดังนั้นเองวันนี้สิ่งที่เราเคยเป็นในอดีตจิตวิญญาณที่ตายไปแล้วตามวิถีของโลกเป็นพรรคพวกของโลกตามความปรารถนาของเนื้อหนังความคิดของเนื้อหนังควรถูกลงอาชญาควรจะเป็นอดีตของเราไม่ควรเป็นปัจจุบันของเราถ้ายังเป็นอยู่ก็ต้องกลับใจกันเดี๋ยวนี้ครับเพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำนั้นยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรามากอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่สภาพเดิมก่อนที่ข้าพเจ้าจะรับการไถ่เป็นคนที่ตายไปแล้วตามวิถีของโลกเป็นผู้พวกกับโลกเคยทำตามความปรารถนาและความคิดของเนื้อหนังสมควรถูกลงอาชญาขอบคุณพระเจ้าที่นั่นคืออดีตครับทั้งหลายและข้าหลายจะไม่จมปลักอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าพรครับ